คนฉลาดไม่เก่งทุกเรื่อง แต่รู้ว่าใครเก่งเรื่องนั้น คุณกำลังพยายามทำทุกอย่างเองหรือเปล่าครับ คนฉลาดเนี่ยไม่ใช่คนที่รู้ทุกเรื่อง แต่คือคนที่รู้ว่าใครคือคนที่ควรถามเรื่องนั้น ตัวอย่างจริงคือคุณสมชัยเลิศสุทธิวงศ์ CEO ของ AIS เขาเล่าว่าสมัยเริ่มบริหาร เขาไม่รู้เรื่องเทคนิค 5G หรือว่า Cloud ลึกเท่าทีมนะ แต่เขาไม่พยายามแกล้งเก่ง เขาใช้เวลาเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ฟังแบบลึก ถามแบบจริงจัง และให้อำนาจคนเก่งได้ตัดสินใจ ผลคือ AIS กลายเป็นผู้นำในหลายนวัตกรรม เพราะผู้นำไม่ต้องรู้ทุกอย่าง แต่ต้องสร้างพื้นที่ให้คนเก่งนะทำงานได้เต็มที่ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดหนึ่งให้หน่อยครับนะฮะและอย่าลืมช่วยแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆของท่านด้วยครับ เพราะบางครั้งเนี่ยการยอมรับว่าเราไม่รู้คือจุดเริ่มต้นของการฉลาดขึ้นแบบก้าวกระโดด